ห้อยวงเดือนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณหมอชวโรจน์ครับ
ห้อยครับไออีกมือสองมือนี่ก็ได้เปลี่ยนมือสงกรานต์เนาะ
ครับผมแมนแล้วครับ
ปีใหม่ไทยเอาห้อยอวยพรให้พี่น้องเขาแน่ครับผม
โอ้ในระยะเวลาปีใหม่ไทยเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้ตลาดนัดบ้านหนองขามตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิเนาะ ครับในระยะนี้พี่น้องเกษตรกรพ่อค้าโคกระบือ ก็รู้สึกว่าลังเขาเรื่อยๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ในฤดูกาลเทศกาลปีใหม่ไทยนี่ ทางทีมงาน พ่อค้า โดยเฉพาะแล้วจังผมต้องขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าที่มาทำมาหากินในตลาดร่วมด้วยช่วยซื้อช่วยขายณเวลานี้อยู่ดีไม่แห้งสุขโขสุขขังสตังไม่ใช่ความเจ็บใจได้ความไข่ใหญ่ไม่ร่ำไม่รวยให้สวยให้งามประกอบด้วยคุณหมอชวโรจน์ผู้ไล่สดไก่ร่ำไม่รวยให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ข้องชีพให้สมดุลสาธุเนาะคุณหมอเนาะ
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายครับห้อยครับ
ครับ โชคดีนะครับเด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้1,908 แชนแนล ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองขามครับตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิมื้อนี้ที่พาท่านผู้ชมมาสำรวจแล้วก็มาเช็คเบิ่งราคางัวนำกันครับว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งเทศกาลสงกรานต์ว่าบรรยากาศการซื้อขายที่คึกคักบ่เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันครับมื้อนี้เราก็ได้มีงัวมาเปิดนำเนาะ
ครับโอ้ยขอแหบคุณหมอ
โคมหนึ่ง <laughs> เป็นยังครับใส่เสียงหลายเตี่ย
ใส่เสียงหลายครับใส่เสียงหลาย
หัวของห้อยนี่เขาเอื้อนหัวอย่างครับนะ
โอ้กันที่ว่ากระโดดกันไกลไปเนาะคุณหมอเนาะ ก็ถือว่า บามั่นรุ่น เล็ก พ่อกระเทือนนี่แหละครับ
เอาว่างัวน้อยกันแล้วกันนะครับเนาะ
ครับครับครับ
ห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับโคมไหนอ่ะ
โอ้แม่ลูกนี่ผมเปิดตามสถานการณ์แหละครับ 38,500 นะครับ
ครับ ตามรูปร่างหน้าตาเขาเนาะ
ครับ
38,000กับอีก500 ก็ต่อรองได้
ครับผม ต่อรองได้แยกก็แยกครับ
ก็เฮ็ดจังไดครับเขาได้เมียน้อยหลายคนนะครับ
โอ้โอ้โอ้เจ้าของสนามหนองปลาขาวอันนี้เป็นบ่อหยอกเป็นบ่อหยอก ลูกผู้ชายพันดีสารวัตรดุล
ครับ เอาห้อยขอเบอร์ติดต่อครับ
โอ้0821349098ครับคุณหมอครับ
ห้อยวงเดือนนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้งัวน้อยไปดูแลก็ค่อยโทรหาพ่อวงเดือนเราเด้อครับเด้อ
ครับผมว่ารุ่นใหญ่ก็มีแสนกว่าแม่ลูก
อยู่บ้านก็มีบ่ครับ
ครับหัวแดงใหญ่ครับ
ถ้าพี่น้องอยากได้ก็คือไปหาเราบ้านเราได้
ครับผม
บ้านห้อยนี่อยู่บ้าน
บ้านหนองไห้ตำบลห้วยไร่อำเภอคอนสวรรค์ใกล้ๆเนี่ยครับ
อ๋อครับห้อยให้มันหมานได้ห้อยเด้อ
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆโชคดีแล้วคุณหมอชวโรจน์เด้อ
ครับผมครับผมครับครับห้อยนี่คมที่สองนะครับเนาะ
ครับ ครับผมครับผม
คมที่สอง คมที่สอง
รถฝากหลานมาหัวก็มาฮอดครับ
คือแม่เขาคือนางขาวนี่
ครับผม
ลูกเขานี่ บักลาที่นะครับ
บักลาครับ
บักลา
ได้5 เดือนเนี่ยคุณ
ได้5 เดือน
โอ้ใหญ่ไว้หัวหน่อย
ท้องเขาตอนนี้เด้คุณ นายห้อย
ท้องถ้าท้องมันนี่ก็เป็นลูกตัวที่สอง
ว่าตอนนี้เขาทับยังครับ
อ๋อตอนนี้ผมก็ถามเจ้าของผมเป็นไปจับเป้าๆครับ
อ๋อต้องสาวเบิ่งเนาะ
ครับครับ
แล้วก็เบิ่งอาการว่าคันเขาบ่ขึ้นก็แสดงว่าเขาทับแล้ว
ครับครับ
ห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับคมนะ
โอ้เปิดไว้57,500ครับ
ราคาเกษตรกร
นะครับพื้นบ้าน
นะครับพื้นบ้าน
ครับ
ห้อยรับประกันเนาะครับเนาะ
ครับครับขาบ่ทกบ่ถอน
ครับ อันนี้คมนึงนะครับเด้อของเราเพราะว่าหลานหากมาบ้างนะ ครับเท่าไหร่ก็ห้อยเท่าไหร่ก็
57,500ครับ
57กับอีก500
แม่ลูก
แม่ลูก พี่น้องผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรหาเราครับ
ครับขอบคุณคุณหมอครับ
ครับครับ
เบอร์โทรกับเบอร์เก่าแหละ
ครับ ห้อยบุญถึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ได้งัวงามมาโชว์พี่น้องจากโตครับมื้อน่ะ
ครับได้แม่สาวมานั่งหนึ่งครับผมแล้วก็ได้แม่ลูกลูกแรกโคมหนึ่งครับผม
เอาโคมก่อนครับผม
ครับเอาโคมแม่สาวนั่นเปิดไว้34,500ครับผม
โตนี้เนาะโตนี้เนาะ
แม่ลูกเนี่ยเปิดไว้49ครับผมราคาต่อรองกันเนี่ยแต่ว่าแม่มันเนี่ยมีตำหนิว่าขางมันสุดสองขางนะครับดื้อ
อ๋อ
ถึงเป็นราคานี่ครับผมลูกตัวผู้แม่ลูกแรกครับผม
ครับ
ครับผม
ท้องเขายังว่างเนาะห้อยเนาะ
ครับผมยังว่างอยู่ครับยังไม่ได้ผสมครับ
ครับคือถ้ารอบต่อไปก็คือพี่น้องไปเลือกพอใช้ได้เลย
พอใส่ได้เลยครับผม
ครับ
ลูกรอดีครับผม
ความสูงเขาจะได้นะห้อย
ความสูงตัวนี้140ขึ้นครับผม
140
ครับผม
มีตำหนิกันตรงที่บอกห้อยบอกเนาะตำหนิ
ครับผมแม่นครับ
ครับผมอันนี้คือแม่ลูก
ครับตำหนิอย่างอื่นบ่มีครับผมมีแต่สีขางครับผมไม่เห็นที่ละครับ
ครับครับ ใส่เพื่อพี่น้องมึงไม่เพิ่นบ่รู้ซี่บอกได้ว่าครับห้อยตรงตำหนิ
กระดูกขาง
อ๋อน้อยนึงอ่ะเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นสองขางคือกันเลยครับผม
ครับครับครับ
นั่นคือตำหนิ
ครับ
ขาทก
แต่
รับประกันให้
บางทีเพิ่นบ่มีเฟซก็ต้อง
ครับ
063เบอร์โทรศัพท์ไหม
อ๋อเดี๋ยวครับ
จ้ะ
แม่นย่าง
เพราะว่า
ได้
เรามีแต่เฟซเราบางคนมันเปิดเฟซบ่เป็น
อ๋อครับครับที่นี่อีกตัวแม่เดียวครับห้อยครับแม่สาว
เป็นสาวครับผมยังเป็นสาวยังไม่ได้ผสมกันครับผม
ครับมันผสมเนาะ
ครับผม
อันนี้บ่มีตำหนิเนาะห้อยเนาะ
มีครับรับประกันในทุกอย่างตัวนี้ครับ
อันนี้แม่สาวโอ้
ราคาเปิดที่34,500คุยกันได้อีก
ครับราคาพอฟังครับ
ครับผม
แล้วก็แดงดีพร้อมเนาะห้อยเนาะ
แม่นครับผม
เอาห้อยขอเบอร์ติดต่อครับ
ครับ063
ครับ
780 2841ครับผม
ห้อยบุญถึงเนาะครับเนาะ
ผมแมนครับผม
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงเนาะ
ครับ
หรือว่าลูกหลานมาจากกรุงเทพต้องการซื้อให้พ่อแม่เลี้ยงก็ติดต่อห้อยบุญถึงนะครับเด้อ
ครับผมครับ
อ่ะมันหมานนะห้อยเด้อมื้อไหนเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ห้อยมิ้นสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้เอางัวมาคมหนึงเนาะครับเนาะแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เอองัวเฮานี่งัวธรรมดาเนาะ
จ้ะ
ลูกเขานี่อีหล่า
เป็นแม่ แรกจะลูก4 เดือนจ้ะ
อ๋อลูก4 เดือนเนาะท้องก็ยังว่างอยู่ท้อง
แม่กระทับไว้เดือนกว่าแล้วจ้ะทับKF31จ้ะ
อ๋อทับไปแล้ว มีใบมีหลอดอยู่
จ้ะใบหลอดครบจ้ะ
ครับ คมนี่แม่ลูกนี่ห้อยมิ้นเปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้65ต่อรองได้จ้ะ
อันนี้ราคาวาเนาะห้อยเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้เราเอาหัวมาคมนึงนะครับเด้อ แล้วก็มื้อนี้ได้ควายว่าน้ำดีครับห้อยอ่ะ
จ้ะได้ควายมาตัวหนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวผมเบิ่งว่าคมนี้ก่อนครับ พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้งัวไปไว้ได้ข้อก็ค่อยโทรหาเราเด้อครับ ห้อยขอเบอร์ติดต่อได้ครับ
065จ้ะ
ครับ
413
ครับ
309จ้ะ
ห้อยมินนะครับเนาะไปกันมาเด้อห้อยเด้อครับ พ่อห้อยปูครับสวัสดีครับ
เอาดีครับ
เอางัวมาเท่าใดเมื่อไหร่ครับผม
เอางัวมาแม่ลูกครับ
แม่ลูก ของพ่อนี่เขาเอื้อนงัวอย่างไรพ่อนะ
เขาเอิ้นงัวไทยไงคือประมาณธรรมดาแหละครับ
แต่ว่าเป็นงัวโค้งบ่
เป็นงัวโค้งครับโค้งไง
โอ้โค้งไงนะพ่อเนาะ
โค้งสั่งไง
โค้งสั่งไง
ครับแม่ลูก
ว่าเท่าใดพ่อ
ว่า49ครับ
อ๋อ49 49นี่คือราคาว่า
ครับ ราคาว่าต่อลงต่อได้
อ่านพ่อรับประกันทุกจุด
ทุกจุดครับ
บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิครับ
ครับผมอันนี้คือโคมที่หนึ่ง
ครับ
ตัวที่สองพ่อ เครื่องรถจ้ะ
ทั้งรถครับ
เครื่องรถไปเบิ้งครับ
ตัวที่สอง
เครื่องรถนี่แม่สาวด้วยเนี่ยพ่อ
แม่สาวน้อยครับ
แม่สาวน้อย
หากระสุนเขา
อ๋อหากระสวนเขา
ครับ ว่า24,500ครับ
อันนี้ก็24,500
ครับ
โอ้นางขาวนะวะเตี้ย
ครับ
อันนี้พ่อก็รับประกัน
รับประกันครับ
เอาคุณพ่อขอเบอร์โทรศัพท์เบอร์ติดต่อเนี่ย
เบอร์ติดต่อ
ครับ
เบอร์ติดต่อนี่ที่เป็น 065
ครับ
652
ครับ
8644
พ่อปุ๊
พ่อปุ๊บ้านห้วยบง
พ่อปุ๊ ห้วยบงเหนือหรือใต้
ครับ ห้วยบงเหนือก็ได้ใต้ก็ได้ผมคนห้วยบงใต้บ้างเมียห้วยบงเหนือ
โอ้โหสองบ้าน <laughs> เอาให้หมานเด้อพ่อเด้อ
ครับ
เอาหมานให้โชคลาภครับผมต้อนรับสงกรานต์นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับครับครับ ห้อยชาติสวัสดีครับ
มักแน่ๆเลย ครับผม
มื้อนี้เอางัวงามมาสองตัว
ครับผม
ป้าบ่เป็นไงก็บูบ่มื้อน่ะ
ว่าคิดว่าไงเหรอครับ
เนาะ
ครับ
เอานางแดงเขาก่อนครับน่ะ
ครับผม
ท้องตัวนี้ครับห้อย
ตัวนี้ผมว่า60,000ครับ
60,000ท้องเขาเด้
ท้องบ่รับประกันครับ
โอ้เพราะว่ากะเขานำเข้ามากัน
ครับผม
ว่า60,000นี่ราคาว่า
ครับผมราคาห้อง
รับประกันบ่ครับห้อย
รับประกันตำนี้ครับแต่ว่าท้องบ่รู้
อ๋อท้องยังบ่รู้ถ้าในท้องสาวกันเบิ่งเนาะ
ครับครับ ครับผม
เอานางขาวครับ
57,000ครับ
57,000
ครับผม
ห้อยรับประกันทุกอย่าง
ครับผม
ราคาก็
อันนี้คือราคาห้องครับ
ราคาห้องท้องได้ครับห้อย
ห้องกับรับประกันครับตัวนี้ก็ได้
โอ้ต้องสาวเนาะห้อยเนาะ
ครับผม
เอาขอเบอร์ติดต่อครับ
064ครับ
ครับ
478ครับ
ครับ
7011ครับ
ห้อยชาติ
ครับผม
ให้มันหมานเด้อห้อยเด้อ
ครับผม
ตอนรับวันสงกรานต์นะครับเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆ
ดีครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเราปลาน้อยไปเดี๋ยวปลาน้อยไหมไอ้น้อย เอาพี่ดูโอ้ยเจ้าอยู่บนนั่นน่ะ
ห้อยสวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับ
มื้อนี้เอางัวมา 3ตัว
ตามตัวครับเป็นแม่สาวทั้งสามตัวครับผม
เมษาเถอะเบิดเนาะเอาตัวริมมาก่อนนะพี่ครับอีนางนี่
ตั้งแม่สาวสีแดงนี่ว่าไว้48ครับ
48ห้อยรับประกันเนาะครับเนาะ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับผม
ครับผมเอาตัวที่2 นะครับ
ครับ ตัวเหลืองนี่ว่า45ครับ
45
แม่เหลืองนี่ที่มีตำหนิสะบือมีสะบือไข่น้อยหนึ่งครับผมครับตรงนี้บอกกันครับ
อ๋อ ครับตำหนิแล้วก็บอกด้วยครับเด้อครับนอกนั้นบ่มีตำหนิเนาะห้อยเนาะ
ครับผมแม่นี้ห้อง 45 ครับผม บ่มีตำหนิอย่างอื่นครับ
ครับ
มีแค่สะบือไข่น้อยเดียว
ครับ
ครับ
อันนี้กับพวกนี้ท้องว่างหมดเนาะยังเป็นงัวสาวงัวน้อยอยู่ครับ
ท้องว่างครับสาวน้อยอยู่ครับ ครับผมที่ได้
ส่วนตัวที่3ครับห้อย
ตัวที่สามนี่ห้องไว้45ครับ
45
ทีหลาลูกเร็ว
อันนี้ก็แม่สาว
ครับสาวจะว่าแม่นี่ขึ้นแล้วครับนี่รถผมมาท่านได้ผสมเรื่อยๆ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ว่าเจ้าของเอามาขายกันเลยให้ผู้ซื้อไปผสมเอานะ
สูงเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่บ่ได้ห้อยตัวน่ะ
ตัวนี้สูง 140ครับตัวนี้ผมวัดจากตลับเมตรแล้วสูง140เลย
140อันนี้ห้อยก็รับประกันเนาะ
ครับผม รับประกันตำหนิทุกอย่างครับซิมีหนาออกหนาขาวน้อยนึงครับ
อ๋อหน้าแดน
ครับผมเป็นหนาแดงแต่น้อย
อันนี้เราแต่งเข่ามาแล้วด้วยครับด้วยนะ
ครับ
แต่งเข่าเบิดทั้ง 3ตัว
มันเป็นตัวนี้เป็น F1 ครับมีใบนะครับมีใบจากสมาคมประมันครับผมเป็นจดมาแล้ว
อ๋อ ขอเบอร์ติดต่อได้ครับห้อย
092ครับ
ครับ
887ครับ
ครับ
7584ครับ
ห้อยอย่างครับ
ห้อยต้นครับผม
มาจากไสครับ
มาจากเมืองพ้นครับขอนแก่นเขาเนี่ยครับ
อ๋อเอาให้ได้ปล่อยเลยเด้อห้อยเด้อ
ครับผม
ให้เป็นมานครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอางัวงามมาตัวนึงมื้อน่ะ
ครับผม
บักผู้แล้วนี่ครับน่ะ
หัวผู้บามันเรียบร้อยครับ
ได้จากเดือนแล้วครับ
เอามันได้ ปี 6 เดือนแล้วครับ
โอ้ปี6 เดือนแต่ว่าห้อยบ่ได้แต่งเขาให้เขาเนาะ
ครับ ครับผมแต่มันเป็นบามันเรียบร้อยอยู่ครับ
เขาบ่ได้แต่ง ครับ อันนี้พ่อเขานี่ แต่ว่าห้อยมีใบมีหลอดบ่ใบจากสมาคมบ่
โอ้ บอครับมันทับตัวครับ
อ๋อทับตัว ห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับน่ะ
เรียกเมื่อกี้ไว้ เปิดไว้30,000ครับ
อ๋อราคาเกษตรกรเนาะราคามิตรภาพ
ครับผม ราคาย่อมเยา
ราคาย่ำเยา ขอเบอร์
สำหรับคนเงินหน่อยครับ
ติดต่อในห้อย
ติดต่อนายห้อย
เบอร์โทรศัพท์เจ้าอ่ะ ครับ ครับ
062-117-3908
ห้อยอดุลนะครับเนาะ
ครับผม
เราเป็นเจ้าของตลาดพร้อมด้วยครับเนี่ย
ของตลาดบ้านข้อครับ
ตลาดบ้านข่าว เพื่อพี่น้องอยากไปใช้บริการก็ไปได้นะครับเนาะเปิดถึงวันพุธครับ
ครับผม
เอามันหมานเด้อห้อยเด้อ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เหลืออยู่คมเดียวน้องหัวเนาะ
ครับครับ
แม่ลูกลูกเขานี่บักหลาอีหลาครับ
โอ้โต๊ะผูครับ
ลูกบักผู
ครับ
ห้อยว่าไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
โต๊ะก็50,000ครับ
ราคาว่า
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อในห้อย
0625795235ครับ
ห้อยอย่างครับ
ห้อยต้าครับ
มาจาก
โคราชครับ
อ๋อมาจากโคราช
ครับ
ทั้งบัวใหญ่นี่บ่
นั่นแหละครับเรียงกันนั่นแหละครับ
อ๋อให้ได้ปล่อยเลยเด้อห้อยเด้อ
ครับครับครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ